สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ช่องของเกษตรก้าวนำทางนะครับ มาอีกแล้วนะครับนะ สำหรับคลิปนี้ จะมาตอบคำถามกับคอมเมนต์นะ <laughs> ก็มีหลายๆท่าน ที่จองแล้วก็ยังตัดสินใจไม่ได้นะครับนะ แล้วก็มีข้อความมาถามนะครับว่าทำไมนายเกษตรรู้ได้ยังไงว่า บอนที่พูดออกไปว่าเป็น พระสมุทรเจดีย์นะครับ ก็ จะมาคลายข้อสงสัยให้นะครับนะอ่ะโอเค มาเริ่มกันเลยกันดีกว่านะครับนะไม่ต้องพูดเท้าความเยอะนะครับนะมันเสียเวลา <laughs> นี่เห็นไหมฮะ อยู่ตรงนี้เลย นะครับอยู่ตรงนี้เลยเรามีนะเรามีเอกสารอ้างอิงนะครับนะว่าใช่หรือไม่ใช่นะครับนะ ก่อนที่เราจะเปิดตัวบอนตัวนั้นชื่ออันนี้ตัวนี้ชื่ออันนั้น เราต้องศึกษาแล้ว แล้วต้องมีเอกสารอ้างอิงแล้วนะครับนะไอตัวที่ติดเนี่ยติดป้ายไว้เนี่ย ในข้างในเนี่ยก็จะมีรูปบอนตัวนี้อยู่ข้างใน แล้วก็มีข้อมูลของบอนด้วยอยู่ข้างในนี้นะครับนะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าใช่จริงหรือเปล่านะใช่จริงหรือเปล่านะครับนะอ่ะไปดูกันครับผมนะครับ ไม่ต้องเสียเวลา อ่ะมาดูกันเลยนะครับนะ นี่เลย หนังสือเล่มนี้นะครับนะนี่นะครับนะโดยสมาคมบอนสีแห่งประเทศไทยนะตัวนี้นะครับนะนี่ นะครับ ก็ขอเป็นตัว เอามาอ้างอิงกันแล้วกันนะครับ ตัวนี้นะครับนะนะนี่นะนะครับ แล้วก็เปิดเข้าไปดูนะครับนะว่ามีจริงหรือเปล่า อ่ะเปิดเข้าไปดูนะ ฟึบนี่ อยู่นี่นะนี่ฮะ พระสมุทร เจดีย์นะครับนะนี่เห็นไหมฮะ วงเล็บด้วยนะครับนะนี่ ปานสีดานะนี่นะวงเล็บด้วยนะครับนะนี่ข้อมูลต่างๆอยู่ตรงนี้ฮะส่วนรูปของ รูปของบอนสีจะอยู่ตรงนี้นี่นะฮะนี่ นะครับ ส่วนข้างๆกันก็จะเป็นพลอยไข่มุกนะ ที่เราเปิดไปสามตัวนะครับนะนี่ลักษณะของพลอยไข่มุกเวลาเรากัดสีก็จะกัดแบบนี้ แต่ว่าตอนนี้ที่เหลือก็จะเหลือแต่พระสมุทรเจดีย์นะครับนะนะฮะบอนที่เราจะเหลือแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือฟ้าสาง นี่ฟ้าสางอยู่ตรงนี้ส่วนรูปบอนก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ ในการอ้างอิงนะตัวนี้นะนี่ข้อมูลนะครับนะแต่ว่าตัวนี้เราจะมาดูข้อมูลของพระสมุทรเจดีย์กันอ่ามาดูข้อมูลของพระสมุทรเจดีย์นะครับนะเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะครับนะว่าต้นกำเนิดมาจากไหนนะครับนะในปีพศสองเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับนะไปดูกันนะครับ ต้นตัวจริงอยู่ข้างหน้า อ่ะ ต้นตัวจริงเนี่ยอยู่ข้างหน้านี่เลยนะครับนะพระสมุทรเจดีย์นะครับนี่นะ แล้วก็จะมีอยู่ตรงนู้นอีกนะตรงนู้นอีกนะครับนะอ่ะ มาดูข้อมูลกันก่อนนะครับนะพระสมุทรเจดีย์นั้นนะครับนะเป็นบอนเป็นมาความเป็นมาของบอนเนี่ยมายังไงนะครับ ไปดูกันนะครับนะ ข้อมูลนะฮะ การผสมพันธุ์และตั้งชื่อนะครับนะนะ ลูกผสมระหว่าง นะเพชรประกายทองนะครับนะเพชรประกายทอง ผสมกับจินดามณีนะ ผสมกับจินดามณีนะครับนะ ผสมพันธุ์โดยอาจารย์นะครับนะ ปริดานะครับนะปรินดานะครับนะ ลุ่งโลดนะครับตัวนี้นะ ตั้งชื่อเมื่อ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับนะ บางท่านบางท่านก็เรียกว่า ปานสีดานะตัวเนี้ยบางท่านก็เรียกว่าปานสีดาหรือบางท่านก็จะเรียกว่าพระสมุทรเจดีย์นะครับนะซึ่งเป็นบอนตัวเดียวกันนะซึ่งเป็นบอนตัวเดียวกันนะครับนะลักษณะนะครับของต้นนั้นนะครับนะจะสูงประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเซนติเมตรนะครับนะพื้นใบสีขาวอมเขียวอ่อน นะพื้นใบสีขาวอมเขียวอ่อนนะฮะตรงตำราไหมฮะ กระดูกและเส้นสีขาวนั่น กระดูกและเส้นสีขาวฮะ <laughs> นะครับนะและมีเส้นแดงนะครับนะ เส้นแดงผ้านะฮะเส้นแดงผ้าก็คือตรงนี้ นี่นะเส้นแดงผ้าเนี่ยก็คือตรงนี้นะนะครับนะ นะฮะ จาก ระหว่างหูถึงสะดือ นะจากระหว่างหูถึงสะดือนะครับนะ ก้านใบ สีเขียวอ่อน นะครับ ตัวเนี้ย เป็นบอนที่สามารถปลูกเลี้ยงนอกตู้ได้สบายนะครับนะเพราะว่าตัวนี้เป็นบอนอ่า จะมีเชื้อของ ของบอนบอนบ้านผสมด้วยนะมีเชื้อของบอนบ้านผสมด้วยนะครับนะตัวนี้เหมาะสมสำหรับการเลี้ยงนอกตู้ พอสมควรนะครับนะบอนจะมีอยู่สองแบบฮะ มีบอนที่เหมาะสมกับการเลี้ยงนอกตู้และบอนที่ไม่ไม่เหมาะสมกับการเลี้ยงนอกตู้จะเอาเลี้ยงไว้ในตู้นะครับนะแล้วก็ออกมาโชว์เป็นชั่วครั้งชั่วคราวนะครับ นะบอนจะมีสองลักษณะนะครับนะที่บอนที่เขายังไม่ได้ปรับปรุงที่การเลี้ยงนอกตู้ก่อนแล้วนะครับนะจะต้องพยายามเลี้ยงในตู้นะครับ จะเพื่อจะให้สวยงามนะครับนะแต่ถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงนอกตู้ เขาอาจจะไม่สวยใบเขาอาจจะไม่เป็นกอไม่เยอะ นะก็มีนะครับนะก็มีนะ ส่วนของพลอยไข่มุก ส่วนของส่วนของพลอยไข่มุกนั้นอ่ะเราเอาข้อมูลสามตัวนี้ก็แล้วกันนะครับนะนะฮะ ข้อมูลการผสมพันธุ์ตั้งชื่อนะครับนะเป็นลูกผสมระหว่างนะครับเพชร ประกอบทองนะเพชรประกอบทองนะกับจินดามณีคือเป็นลูกตัวเดียวกันนะเป็นลูกตัวเดียวกันฝักเดียวกับพระสมุทรเจดีย์ ผมไม่ได้อ่านผมไม่ได้อ่านไปทั่วนะท่านผู้ชมฮะนี่ให้ดู ให้ดูตรงนี้ก่อนนะข้อมูลนี่เห็นไหมฮะนี่ นะนะฮะลูกผสมระหว่างเพชรประกอบทองกับ จินดามณี เป็นฝักเดียวกันกับพระสมุทรเจดีย์ นะ เห็นไหมฮะถ้าสมมุติว่าเราทำฝักเนี้ยออกมาเราจะได้ทั้งหมด พระสมุทรเจดีย์พลอยไข่มุกแล้วก็จะได้ฟ้าสางด้วย สามตัวนี้มันจะอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับนะผมไม่ได้อ่านไปทั่วนะอ่ะให้มาดูกันก่อนว่านะครับนะผสมพันธุ์โดยนะครับนะตัวนี้อาจารย์นะครับนะนะ นะปารินดานะปาริดานะครับนะรุ่งโรจน์นะครับนะตั้งชื่อเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดนะครับนะเป็นบอนอยู่ในตับเบ็ดเตล็ดนะครับตัวนี้นะเป็นบอนอยู่ในตับเบ็ดเตล็ดนะลักษณะความสูงของต้นก็จะประมาณสามสิบเซนติเมตรนะครับนะเนี่ยพื้นใบสีเขียวอ่อนอม อมเขียวอ่อนนะอมเขียวอ่อนละพื้นใบสีขาวอมเขียวอ่อนนะครับนะกระดูกลักษณะกระดูกเหมือนกันเลยแต่ว่าตัวนี้ผ้าจะเป็นสีชมพูเรื่อยๆนะตัวนี้นะนะครับนะก้านใบสีเขียวอ่อนนะครับนะปลูกเลี้ยงนอกตู้ได้เห็นไหม อ่ะแล้วมาดูฟ้าสางกันบ้าง นะอยากรู้ว่าฟ้าสางนะนี่ นี่นะฟ้าสางนี่ลักษณะนี้เลยอ่ะข้อมูลของฟ้าสางฮะมาดูครับผมนะท่านผู้ชมนะไม่ไม่ทราบนะนะครับนะไม่รู้ไม่ทราบลูกผสมแน่ชัดอ่าตัวนี้ไม่ทราบลูกผสมแน่ชัด แต่ว่าผู้ผสมพันธุ์โดยคุณนพดล นะนะโพจันทร์นะครับนะ นะเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะครับเดี๋ยวนี้นะอยู่ในตับเบ็ดเตล็ดนะครับนะความสูงของต้นก็จะประมาณสามสิบเซนติเมตรนี่แหละนะครับนะพื้นใบมีสีเขียวอมขาวไงตัวนี้นะครับนะหนุนทรายสีเขียวนะฮะหนุนทรายสีเขียวหนุนทรายก็คือนี่นะนี่ช่วงนี้จะเป็นสีเขียวๆนะครับนะนี่เห็นไหมฮะ บ่าข้างบนเนี้ยพวกเนี้ยเขาจะติดสีเขียวเยอะนะครับนะลงมาช่วงล่างเนี้ยเขาจะเป็นสีเขียวอ่อนอมชมอมอมเหลืองอะประมาณนั้นนะครับนะนี่นะอืมหนุนทรายกระดูกเป็นสีขาว พวกไม้ตระกูลนี้กระดูกจะเป็นสีขาวนะท่านผู้ชมนะนะครับนะอืมแล้วระหว่างหู สีเขียวนะครับนะก้าน ใบสีเขียวก้านมะลิ สีเขียวก้านมะลิก็ไม่เจาะจงที่ว่าจะเป็นหรอกนะครับนะก็อาจจะอ่อนกว่าแก่กว่าเป็นธรรมดาก้านใบอะนะครับนะแต่ละต้นก็จะผิดเพี้ยนกันนิดๆหน่อยๆก็ไม่เหมือนก็ไม่เหมือนกันเท่าไหร่นะครับนะอืม นะฮะนี่เห็นไหมฮะนี่ นะปลูกเลี้ยงนอกตู้ได้ใบพวกเนี้ยบอนพวกเนี้ยปลูกเลี้ยงนอกตู้ได้สบายนะครับนะตัวนี้นะนะเขาว่าเพราะว่าเขาเอามาทำในการปลูกเลี้ยงนอกตู้แบบสบายเลยนะครับนะข้อมูลตัวนี้เราอ้างอิงในหนังสือนะนะครับนะในหนังสือนะครับนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าการเปิดตัวเนี่ยนะครับนะ เราไม่ได้เปิดแบบมั่วๆ <laughs> ท่านผู้ชมบอกว่ารู้ได้ไงว่าใช่นะครับนะตัวนี้มันไม่ใช่ว่ามีแค่ในหนังสืออย่างเดียวฮะท่านผู้ชมครับข้อมูลนะใน Google ก็มีนะครับใน Google ก็มีนะครับนะแล้วก็ ระดับอาจารย์เขาก็ยืนยันนะว่าถ้าเกิดว่าเราผสมพวกนี้มันก็จะได้มาหลายๆตัวหรอกนะครับนะเพราะว่าไม้เมล็ดเนี่ยส่วนมากเนี่ยมันก็จะไปคล้ายกับต้นแม่บ้างต้นพ่อบ้างต้นลูกบ้าง เป็นธรรมดานะครับเป็นธรรมดานะครับนะนะอ่านะครับ ก็ถ้าท่านใดสนใจนะตัวนี้ยังมีจำนวนอยู่นะครับแต่ว่ามีไม่เยอะแล้วล่ะตอนนี้นะมีไม่เยอะแล้วนะครับนะนี่เห็นไหมฮะนี่ในกอในต้นเนี่ยไม่ใช่มีต้นเดียวนะมีเป็นกอด้วยนะครับนะกระถางนี้มีทั้งหมดสามต้นน่ะนะอยู่ในนี้นะครับนะนี่นะอืม นะครับซึ่งไม่ได้หาได้ง่ายๆนะผมบอกตรงๆนะฮะท่านผู้ชมนะครับนะที่มันตรงสายพันธุ์จริงๆอ่ะนะครับนะ มันหายากอืมมันหายาก นะครับเพราะฉะนั้นการเปิดเนี่ย ก็ไม่ได้ว่าไม่มีเอกสารอะไรอ้างอิงหรอกนะครับนะผมก็เปิดไปงั้นแต่วันนั้นผมไม่ให้ไม่ไม่ไม่ได้ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะนะครับนะว่าเราเราทำไมถึงรู้ว่าตัวนี้เป็นพระสมุทรเจดีย์นะครับอืมวันนี้เรามารู้กันแล้วนะว่ามีอะไรบ้างนะครับนะมีอะไรบ้างอ่ะหลังจากนั้นนะครับเราจะมาดูกันอีกอันหนึ่งก็คือ ตัวนี้ นะตัวนี้เป็น เอ่อ ตัวนี้นะครับนะตัวนี้เป็นนะครับนะบอนสีชื่อว่าวันจันทร์อยู่ในตับ วันจันทร์อยู่ในตับวันนะไม่ใช่ตับวันจันทร์สิในตับวันนะครับนะตัวนี้นะจะมาเปิดให้ท่านผู้ชมได้เห็นแต่ว่ามีจำนวนไม่เยอะนะฮะตัวนี้มีจำนวนไม่เยอะนะนะครับนะนะฮะช้าก็หมดนะครับอดนะครับ <laughs> ช้าหมดอดนะนะครับนะอ่ามาดูกันก่อนว่าใช่หรือไม่ใช่วันจันทร์อ่ะผมก็อยู่ในหนังสือนี่เหมือนกันล่ะนะครับนะอยู่ในหนังสือเหมือนกันเนี่ยผมจดไว้นี่ผมผมเขียนไว้นะนี่เป็นหน้าของเขาแล้วก็เปิดมาดูเปิดมาดูนี่ วันจันทร์ นี่เลย นะวันจันทร์ นี่ลักษณะต้นใบบอนก็จะเป็นลักษณะนี้ นะกัดสีแดงนะสีแดงอมชมพูนิดๆนะครับนะนี่นะนี่นะพื้น ตัวนี้พื้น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 ใบน่ะตัวนี้จะเป็นเอ่อ ออก ออกสีเขียวอ่อนนะตัวนี้ออกสีเขียวอ่อนนะเอามาดูข้อมูลกันก่อนกันแล้วกันนะวันจันทร์นะฮะเกิดจากอะไรมาจากอะไรนะข้อมูลการผสมพันธุ์ตั้งชื่อนะตัวนี้นะ นะครับลูกผสมระหว่าง นี่นะพระธาตุพนม กับ เปรมมกรนะครับตัวนี้นะผสมพันธุ์กันนะครับนะนะฮะผสมโดยคุณนะครับนะ นี่พิเชษ สุดทูปนะครับ <laughs> นะครับอันนี้ผมเอามาอ้างอิงนะครับนะเพราะว่าหนังสือเขาพิมพ์มาแบบนี้เราก็ต้องเอาอ้างอิงนะครับนะนะไม่ได้ละเมิดลิขสิทธิ์ของใครนะครับนะ นะ ตัวเนี้ย ผสมพันธุ์ได้เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบอยู่ในตับ วันนะตับวันนะครับนะลักษณะของลำต้นก็จะประมาณสามสิบเซนติเมตรนะความสูงความความสูงแล้วเป็นกอนะอยู่ประมาณนี้นะครับเราวัดที่ต้นนะไม่ได้รวมรวบรวบรวมทั้งกระถางนะไม่ใช่นะนะครับนะเพราะว่าเรามารวบรวมทั้งกระถางไม่ได้บางท่านใส่กระถางใหญ่ใส่กระถางเล็กนะไม่เหมือนกันนะครับนะพื้นใบสีเหลือง หรือสีเหลือง <laughs> สีเหลืองอมเขียวนะออกออกเขียวอ่อนนั่นแหละนะครับนะออกเขียวอ่อนนั่นแหละอมอ่ะนะครับนะ กระดูกและเส้นนะครับนะเป็นสีออกเหลืองเหลืองนิดๆนะเหลืองนิดๆนะก็ก็ดูในใบก็ไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่ก็จะอาจจะเห็นอยู่นะครับนะสะดือสีแดงนะสะดือสีแดงนะครับนะแผ่นใบหนาอ่าตัวนี้เป็นแผ่นใบหนาแน่นอนครับผมนะครับนะ ไม่ใช่ใบบางเหมือนไม้ทั่วไปอ่ะแผ่นใบเขาจะหนาหนานะนะครับนะนะฮะ ก้านใบ สีเขียวอ่อนอืมก้านใบก็ออกสีเขียวอ่อนอมเหลืองอมเหลืองแหละประมาณนั้นนะครับนะอาจบางทีก็จะติดอ่าสายบัวนิดหน่อยเป็นธรรมดานะครับเป็นธรรมดานะครับนะนี่วันจันทร์นะครับนะส่วนของวันจันทร์นั้นก็มีอยู่นะมีจำนวนให้อยู่แต่ว่าก็ไม่เยอะนะไม่เยอะครับผมนะครับท่านแบบท่านใดสนใจนะครับนะส่วนของวันจันทร์นั้นราคาก็อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาท หนึ่งร้อยยี่สิบบาทยังไม่รวมส่งนะฮะนะครับนะต้องดูก่อนว่าท่านผู้ชมเอากี่กระถางนะครับนะนะค่าส่งก็จะปรับตามความเหมาะสมนะครับนะนะแต่ว่าราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนี่ก็คือเป็นราคาของไม้นะครับนะท่านผู้ชมนะนี่เห็นฮะนี่ต้นจริงก็ลักษณะนี้นะครับนะอืมต้นจริงก็จะเป็นลักษณะนี้แหละนะครับนะนะฮะพระสมุทรเจดีย์ก็เหมือนกันหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเหมือนกันนะครับนะอืมบอกราคาตรงนี้เลยให้มันจบไปเลยนะครับนะบางครั้งข้อมูลไม่แน่ชัดก็หลายๆท่านก็อาจจะขุ่นเคืองใจนะ <laughs> เออ ก็ไม่ไม่ไม่ว่าอะไรนะครับนะคือบางทีเราไม่รู้เราก็ต้องถามเป็นธรรมดาฮะนะก่อนที่เราจะตัดสินใจซื้อนะสิ่งของอะไรต่างๆนะเมื่อเราไม่เข้าใจในสิ่งของเราก็ต้องถามอยู่แล้วถูกต้องไหมฮะแต่ว่านะครับนะอ่า เอ่อพ่อค้าหรือว่าบุคคลที่ขายเนี่ยเขาต้องมีเขามีข้อมูลในการอ้างอิงต้องมีนะความเป็นมาของเขานะเมื่อเราถามแล้วเขาต้องรู้นะครับนะอืมนะครับเมื่อเรารู้แล้วเรามาเปิดเผยกันอย่างนี้ก็ไม่ถือกับว่า อ่า อะไร ไม่ถือกับว่าผิดนะนะนะครับนะเพราะว่าเราก็เอามาอะไรเอามาเปิดเผยให้ดูไงว่ามันเกิดมาจากอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะอันเนี้ยก็สบายใจทั้งสองฝ่ายนะครับนะสำหรับผู้ขายด้วย สำหรับผู้ผู้ซื้อด้วยอืมนะผู้บริโภคด้วยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนะอ่ะแล้วเรามาดูกันว่ามีบอนอะไรบ้างที่เหลืออยู่ตรงนี้นะครับนะนี่ที่เหลืออยู่ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวก็จะมาว่าเอ้าอ่านายเกษตรมีบอนแค่สองตัวเองเหรออะไรเงี้ยก็ไม่ใช่นะก็มีก็มีหลายตัวอยู่นะครับนะอ่ะเรามาดูกันก่อนว่ามีบอนอะไรบ้างนะนะครับนะแต่ว่าวันนี้ที่เรามาชี้แจง นะข้อมูลกันก็คือมีสองตัวนี้อ่ะมีสองตัวนี้นะครับอืม มาโอเค มาต่อกันเลยนะครับนะแต่ตอนนี้มีไม่เยอะแล้วนะครับนะท่านผู้ชมฮะมีน้อยแล้วนะครับนะ ก็มีหลายๆท่านก็ สั่งจองกันเข้ามาได้เลยสั่งรับกันไปเรื่อยๆแหละนะครับนะก็ก็จะเริ่มน้อยลงน้อยลงละเพราะว่าตัวนี้ผมจะเอาตัวนี้ออกให้หมดแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูหน้าไม้ตัวใหม่กันว่าจะมีอะไรนะครับนะไก่สุดสงวนก็ยังมีอยู่นะฮะท่านผู้ชมครับนี่นะ ไก่สุดสงวนนะครับนะตัวนี้เป็นฟอร์มใหญ่ไก่ฟอร์มใหญ่ก็อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทฮะท่านผู้ชมนะครับนะแล้วก็โอ้โหบอกตรงๆมันมันมันใหญ่กว่าตัวนี้เป็นสองเท่านะนะมันใบมันใหญ่กว่าชุดนี้เป็นสองเท่านะท่านผู้ชมนะนะครับนะเพราะฉะนั้นก็เลยนะต้องปล่อยในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับนะอันนี้ก็เป็นพระสมุทรเจดีย์ทั้งหมดนะอยู่ตรงเนี้ยนะครับนะอืม แล้วก็มาตัวนี้เป็นลูกไม้ ลูกไม้เพาะเมล็ดนะครับนะแต่ไม่รู้ ว่าเพาะมาจากอะไรบ้างนะครับนะตัวนี้นะก็เป็นฟอร์มใหญ่แล้วไงก็หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเหมือนกันนะสำหรับท่านใดสนใจนะครับนะลูกไม้เพาะเมล็ดตัวนี้สวยมากนะท่านผู้ชมนะนี่เห็นไหม พวกนี้จะติดแดงอมชมพูนะเสียเสียส่วนใหญ่เลยนะครับนะ นี่นะ อ่ะมีตัวนี้ออกออกค้ำๆดำๆนิดนึงออกโทนน้ำตาลนะครับนะแล้วก็มี มีติดป้ายนิดนึงนะครับนะลูกไม้นะนะฮะ แล้วก็อีเหนา <laughs> อีเหนาบุษบาตอนนี้มัน มันก็ฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วเพราะว่าฟอร์มสวยๆอ่ะเขาเอาไปหมดแล้ว <laughs> นะครับนะครับอีเหนาบุษบานะตัวนี้นะก็เอาไปกันเยอะแล้วล่ะนะครับนะ เห็นเอาไปกันเยอะอยู่นะครับนะอีเหนาบุษบานะครับ นะยังมีอยู่นะยังมีอยู่ก็ไม่เยอะแล้วล่ะนะครับนะ ต่อไปก็จะเป็นบ่อเงินบ่อทองฮะบ่อเงินบ่อทองนี่ยิ่งเหลือน้อยเลยคราวนี้นะครับนะเหลืออีกแค่สี่กระถางเท่านั้นนะครับนะอีกสี่กระถางเท่านั้นนะครับแล้วก็มีมิ่งโบราณนะครับนะมียังเหลืออยู่ นะครับตัวนี้ก็จะเป็น หงสุวรรณก็ยังมีอยู่แต่ตัวนี้หงสุวรรณฟอร์มสวยมากแล้วนะท่านผู้ชมฮะ ม่วงมงคลยังมีอยู่ครับแต่ม่วงมงคลก็จะเป็นฟอร์มใหญ่แล้วตัวนี้ฟอร์มใหญ่แล้วนะแต่ว่ายังปล่อยในราคาเดิมอยู่นะฮะหนึ่งร้อยยี่สิบบาททั้งหมดตรงนี้ที่ผมจะไล่มานี่จะเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบบาททั้งหมดนะครับนะท่านผู้ชมนะนะครับแล้วก็จะมีจอมทัพ อ่าจอมทัพนะนี่นะ เนี่ยจอมทัพนะตอนนี้ขึ้นมาเป็นสามใบสี่ใบแล้วล่ะสวยแล้วล่ะนะครับนะนี่นะ เห็นไหมฮะนี่ฟอร์มใหญ่นะนี่นะ แล้วก็จะมีตัวนี้เป็นมิ่งลูกผสมฮะ มิ่งลูกผสมนะผู้ชมนะนี่ มีติดป้ายด้วยออกแดงด้วยมิ่งลูกผสมสวยนะตัวนี้นะนะครับนะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเหมือนกันนะครับ อ่า แล้วก็จะมาตรงนี้ตรงนี้น่าจะมีลูกค้ารับไปแล้วนะนี่นะ อ่า แล้วก็สุดท้ายเลยท้ายสุด ตัวนี้เหลืออีกแค่ยี่สิบกระถางเท่านั้นนะผู้ชมฮะเหลืออีกแค่ยี่สิบกระถางเท่านั้นนะฮะตัวนี้นะนะครับนะตัวนี้ชื่อว่า อะไรนะ ท้าวกบิลพรหม นะไม่ได้ขายนานจำไม่ได้แล้ว <laughs> ไม่ใช่นานดิแค่ไม่กี่วันเองแล้วก็จะจำไม่ได้แล้วเท้ากบิลพรหมฮะท่านผู้ชมฮะ เดี๋ยวมาดูก่อนตัวนี้จะเป็นจะเป็นไม้ป้ายแดงนะนะเป็นไม้ป้ายแดงนะฮะท่านผู้ชมฮะจะมีราคาหนึ่งไอ้สองร้อยสามสิบบาทแล้วก็มีสองร้อยห้าสิบบาทมีสองราคาเท้ากบิลพรหมนะฮะ นะตัวนี้ป้ายทุกกระถาง นะป้ายทุกกระถางนะเหลืออีกไม่ถึงยี่สิบด้วยซ้ำนะเหลืออีกไม่กี่ไม่กี่กระถางแล้วล่ะตอนนี้นะครับนะที่มีอยู่สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปดเอง นะสิบแปดเองเหลืออีกแค่สิบแปดกระถางเท่านั้นนะครับนะนะฮะอย่าช้านะครับท่านผู้ชมฮะไม้ดีๆแบบนี้นะครับนะอย่าช้านะครับนะถ้าช้าก็หมดแล้วก็ไม่มีแล้วตัวนี้ไม่มีจำนวนแล้วนะหมดตรงนี้ก็คือจบเลยนะฮะท่านผู้ชมฮะก็จะเหลือแต่ของ ของอ่าของนายเกษตรเก็บไว้ตัวนี้ผมจะเก็บไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะ นะต่อไปในวันข้างหน้านะครับนะไม่ปล่อยให้แล้วคือจะปล่อยแค่ชุดนี้ก็คือจบเลยตัวนี้นะครับนะเท้ากบิลพรหมท่านใดสนใจก็ทักมาก็แล้วกันนะครับนะอ่าราคาเราก็บอกไปแล้วตามนั้นนะครับอ่ะโอเคสนใจยังไงก็อย่าลืมนะครับนะนะครับนะก็ทักมาที่ เฟซของเกษตรก้าวนําทางก็ได้นะครับนะหรือว่าจะ add ไลน์นะครับนะเบอร์หรือว่าจะโทรนะครับนะศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม เจ็ด ศูนย์ แปด เจ็ด สอง เก้า ตามเบอร์โทรที่ผมลงไว้ในคลิปเลยนะครับอ่ะ คลิปนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้แหละนะครับนะมารายงานผมกันนะครับนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมาตอบคำถามสำหรับท่านที่ ถามเข้ามานะครับนะนะนะครับก็คลิปนี้ชอบยังไงก็อย่าลืมเหมือนกันนะฮะกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะฮะกดกระดิ่งแล้วกดติดตามนะครับนะอ่าแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเปิดหน้าไม้กันใหม่ไม่จบนะนะครับบอนยังไม่จบนะครับท่านผู้ชมนะฮะเยอะบอนมีเยอะมากพอสมควรตอนนี้เดี๋ยวผมจะไล่เปิดเรื่อยๆนะครับนะ แต่จะเปิดพร้อมกันปุ๊บเลยไม่ได้ มันจะสับสนและมันจะวุ่นวายนะครับ เราจะค่อยๆเปิดไปเรื่อยๆนะครับนะอ่าคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับนะก็เจอกันคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับนะติดตามดูก็แล้วกันคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ